ตอนแรกนะคะเราจะใช้น้ำร้อนใส่ถ้วยมาไว้นะคะ แล้วก็ ใช้วาสลีน 1 ช้อนชาค่ะบนน้ำร้อนอย่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับใครที่ไม่อยากละลายบนน้ำร้อนอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถนำไปละลายบนไมโครเวฟก็ได้นะคะ นี่นะคะวาสลีนละลายเป็นน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนผสมต่อไปนะคะจะเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะสำหรับใครที่ไม่ใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็สามารถใช้เป็น baby oil ได้นะคะ ประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ นะคะ เราจะใช้เฉพาะไข่แดงนะคะ นี่ค่ะแม่นายได้แยกไข่แดงมาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับไข่แดงเราจะใช้ 1 ช้อนชานะคะ ไข่แดงจะช่วยเรื่องสมานผิวเราด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวเราเนียนนุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นนะคะ เพราะว่าตัวไข่แดงอะค่ะเขาจะมีวิตามินค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เพื่อนๆแบ่งมาอย่างนี้ได้เลยนะส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นผงขมิ้นชันนะคะ แม่นายจะเน้นใช้เป็นผงขมิ้นชัน เพราะว่าเขาจะช่วยเรื่องต่อต้านสารอนุมูลอิสระ แล้วก็ช่วยเรื่องลดริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาได้ดียิ่งขึ้นเลยนะคะ แต่แนะนำนิดนึงนะคะ ใครที่ใช้เป็นผงขมิ้นชันนะคะ ตัวผงขมิ้นชันเขาจะมีสีที่เหลืองกว่าผงขมิ้นทั่วไปนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ แม่นายแนะนำให้ล้างหน้าให้สะอาดก่อนนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะ ตรงไหนที่เรามีปัญหานะคะ ก็สามารถทำเฉพาะจุดได้นะคะสำหรับใครที่มีริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาตรงไหนอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ เรามาร์กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ใช้มือนะคะ นวดวนเบาๆให้ทั่วใบหน้านะคะ นวดเป็นแบบก้นหอยก็ได้ค่ะ ถ้าเรานวดครบเวลาเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ มาร์กทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ ประมาณ 15-20 นาทีนะคะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นให้เช็ดด้วยน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็สามารถล้างหน้าได้ตามปกติ เช่นล้างหน้าด้วยโฟม ล้างหน้าด้วยสบู่ได้ตามปกติเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ล้างด้วยน้ำเย็น1รอบนะคะ เพราะว่าน้ำเย็นจะช่วยเรื่องกระชับรูขุมขนเราด้วยนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องรูขุมขนกว้าง รูขุมขนไม่กระชับนะคะ ก็สามารถล้างด้วยน้ำเย็นนะคะ เพราะว่าแล้วหลังจากนั้นนะคะ เพื่อนๆสามารถทาครีมบำรุงหรือเซรั่มของเพื่อนๆได้ตามปกติเลยนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถทำเป็นประจำทุกวันก็จะเห็นผลได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่นายหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้แม่นายขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ